ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับปตท.สผ.และนักศึกษาวิทยาการพลังงานรุ่นที่ 3 หรือวพน.3 ทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยการร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาสวนศรีนครเขื่อนขันในผืนป่าบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ ให้เป็นสถานที่อารยสถาปัตย์ในฐานะแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งทัศนศึกษาทางธรรมชาติที่ทุกคนทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ มาเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมครับ
แล้วก็ได้มามีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับทางกรมป่าไม้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเมื่อได้มาสัมผัสนี้ก็เกิดความประทับใจนะครับก็เลย ตัดสินใจที่จะทำโครงการร่วมกับทางกรมป่าไม้แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในการที่จะฟื้นฟูนะครับการที่มีอารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งสะท้อนถึง ความซีวิไลซ์ของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยจะมีการพัฒนาเส้นทางสำหรับรถเข็นนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ทั้งคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถจะมาท่องเที่ยวแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศที่ดีๆที่เป็นธรรมชาติในบริเวณสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นี้ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องความสะดวกนี้ก็ต้องให้ความสะดวกกับทุกคน นะครับจะหลักการสำคัญคือความเสมอภาค เพราะนั้นอารยสถาปัตย์เราก็เร่งที่ไปให้บริการกับคนกลุ่มหนึ่ง
จากสวนป่าบางกระเจ้าก็ไปปักธงเที่ยวตากกันต่ออีกสักวันนะครับ ไปเที่ยวชมและสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่น้ำตกแม่กาษาครับ
ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม
นี่คือน้ำตกแม่กาษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับแม่น้ำตกแห่งนี้ จะน่าสนใจมีสีสัน จะพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลได้ขนาดไหนต้องคุยกับเจ้าถิ่นครับ น้ำตกนี่มีมากี่ร้อยปีแล้วเนี่ยครับ
เท่าที่ผมเกิดมาก็เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> นะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มันก็ โอ้โหนี่
ครับ
แม่เห็นแล้วนี่มันเป็นน้ำมันใสมากนะเห็นบอกเขามีฉายานะครับ
ครับผม สวยมรกตน้ำตกแม่กาสาครับ
ในแง่การท่องเที่ยวนะครับน้ำตกแม่กษาถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เอี่ยมถอดด้ามเลยพอน้องครับดูแลศักยภาพน้ำตกแม่กษาเนี่ยทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมีมากขนาดไหนครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวนะคะ และกลุ่มผู้สูงอายุก็รองรับได้นะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นจุดที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอแม่สอดเท่าไหร่นักนะคะ แค่10 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ
ในการทำการพัฒนาปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวนี่ครับไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานหรือธรรมชาติอย่างนี้นี่
ค่ะ
แต่ก็สามารถทำอารยสถาปัตย์ได้นี่ฮะอย่างที่นี่นะครับมีทางลาดไปเกือบทั่วอาณาบริเวณอันนี้เราคิดว่ายังไงครับวางแผนว่ายังไงครับท่านรองครับ
ก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ทั้งทุกระดับชั้นทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็จนกระทั่งคนพิการก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ
อ๋อเนี่ยผู้ที่ใช้วีลแชร์
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะครับ
ครับ
หรือนั่งวีลแชร์นี่เราทำทางลาดเกือบเชื่อมหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ถือว่า เป็นแนวทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
ครับ
ดังนั้นวันนี้ต้องมาปักธงเที่ยวไทยที่นี่กันด้วยนะครับพอน้องครับ
ค่ะ
น้ำตกแม่กษาแหล่งท่องเที่ยวดีมีอารยสถาปัตย์เย้ ส่วนที่นี่บ่อน้ำพุร้อนแม่กษาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจอีกแห่งในอำเภอแม่สอดก็มีอารยสถาปัตย์ครับ บ่อน้ำพุร้อนแม่กษาเนี่ย ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนชาวบ้านทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากของประเทศไทย สู่ประชาคมอาเซียนนะครับดูฮะ
เยี่ยมยอดเลยค่ะพี่อ๋อย
น้องสอนครับ ที่นี่บอกให้เรารู้ว่าคนไทยเราเนี่ยถ้าจะทำสักอย่างทำได้แน่นอนและทำดีซะด้วยนะครับจริงไหมครับท่านรองครับ
แน่นอน ค่ะ
จริงครับ
โอ้โหไปไหนก็เจอแต่บ่อน้ำพุร้อนนะครับนี่ต้มไข่ครับนายกครับ ไข่ไก่ต้มภายใน 20-30 นาทีไข่นกก็ต้มได้ อ๋อและตอนนี้ครับผมกับนี่พวกเราทุกคนนะครับก็มาแช่น้ำพุร้อนธรรมชาติที่บ่อน้ำพุร้อนแม่กาษาอำเภอแม่สอดนะครับ คุณมรเทพครับน้ำพุร้อนแห่งนี้เนี่ยค้นพบมานานหรือยังครับและพัฒนามากี่ปีแล้วครับ
ครับน้ำพุร้อนแห่งนี้ค้นพบมานานแล้วครับแต่เดิมตรงนี้เป็นที่ของนิคมสหกรณ์นะครับนิคมเพื่อการเกษตรนะครับ ทางอบต.ก็ยังไม่มีบทบาทตรงนี้นะครับแต่มาเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยครับเพิ่งมาทำสัญญาเช่ากับนิคมสหกรณ์ครับและปัจจุบันก็เพิ่งเข้ามาบริหารจัดการนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับสำหรับว่าที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการที่นี่แบบสะดวกสบายแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปครับ
อารยสถาปัตย์ที่บริเวณน้ำพุร้อนแม่กาษา ดูครับทางก็ สะดวกสบายเข้าถึงได้นะดังนั้นก็จะเห็นวีลแชร์มาเที่ยวกัน เป็นระยะระยะ อารยสถาปัตย์ที่นี่ใช้ได้ไหมครับ
ก็สวยดีครับ ก็ดูแปลกตาขึ้นไปเยอะครับ น่าเที่ยวขึ้นเยอะครับ ดู
แล้วมาสะดวกไหมเนี่ยเข็นมาอะไรสะดวกไหม
มันติดตรงที่จอดรถเฉยๆครับ ที่จอดรถคนพิการเพราะผมขับรถมาเองครับ อ๋อครับ
ทำไมอะที่เดี๋ยวรถยังไม่มี
มันผมดูแล้วไม่รู้ครับ มันยังไม่มีที่จอดรถคนพิการเฉยๆครับ
อ๋อนี่ท่านนายกท่านรองนายกนี่รับไปเรียก
นะครับครับครับแต่ตรงทางลาดอะไรเนี่ย
ปรับปรุงได้
ครับครับ
เท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยภาพรวมก็โอเคนะฮะมนุษย์ล้อสามารถไปได้ทั่วถึงนะฮะโดยเฉพาะที่นี่ น้ำพุร้อนแม่กษานะครับ เยี่ยมเลยครับ ทางลาดดีมากลื่นไหลไปได้ตลอดครับ
นี่นะครับอารยสถาปัตย์ที่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติแม่กาษาอำเภอแม่สอดเที่ยวได้ทุกวัยเข้าถึงได้ทุกคนครับบ่อน้ำร้อนแม่กาษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวดีมีอารยสถาปัตย์พวกเราจึงมาปักธงเที่ยวไทยเย้ ช่วงหน้าอร่อยเหาะอาหารพื้นเมืองจังหวัดตาก